อ่ะสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ มีมาอัปเดต งานนิดนึงครับพอดีขับผ่านทางมา บูมยาก็หยุด ไป ซ่อมแซมนิดนึงนี่ก็เริ่มมา ปั้นคันอีกอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้ อีกสามร้อยเมตรไปชนกับนู้เลยนะครับ อืม ต้องไปปั้นคัน กั้นน้ำก่อน อืมอันนี้น้ำเยอะเกิน เดี๋ยวเมื่อกี้ ในช่างมาแล้วเมื่อกี้คุยกับโชเฟอร์ก็ว่าจะปิดน้ำสักสามวันครับให้ ดูเนื้อที่ว่าตรงไหนมันมีทรายเยอะนะครับ ก็แกจะ ปั้นทำทางข้ามมาฝั่งนี้เลยนะครับ ตัดแนวไปเลย ฝั่งนู้นก็ไกลเกินนะครับโอ้โหกว่าจะ มันถึงตรงนู้นใช้เวลานานเหมือนกัน นี่ก็จะให้แมคโครเดิน บนคันนั้นไปนะครับ สองร้อย สามร้อย ห้าร้อยคนนู้นก็สี่ร้อยก็เกือบกิโลหนึ่งนะครับงานนี้ ฝั่งนี้ก็ เป็นทางฝั่งของพ่อมาขับแทนก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ลูกมาขับ ไอ้คันที่เหลือนะครับไอ้แมคโครหลายๆคันที่ ปั้นคัน ที่ตักอยู่ตอนนั้นก็ย้ายไปจอดในสำนักงานของกรมชลประทานนะครับ เดี๋ยวหลังสกัดน้ำเสร็จก็ปั้นคันขึ้นก็ ก็ออกมานะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวขอ อัปเดตเพียงเท่านี้ก่อนนะเดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีหนึ่ง